รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอกับคุณผู้ชมแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับบอมยังมีไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารที่พักและก็คาเฟ่สวยๆ รอคุณผู้ชมอยู่ จะมีที่ไหนบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับผู้ชมครับวันนี้นะครับบอมนะครับยังอยู่ที่พัทยานะครับมีที่สวยๆนะครับรอคุณผู้ชมอยู่มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารและที่พักนะครับแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับตามบอมมาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาที่หาดจอมเทียนนะครับซึ่งที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมมานะครับคือที่นี่เลย Street Bar Cafe นะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่หมีนะครับสวัสดีครับพี่หม
สีวัสดีค่ะ
Marine Beach Hotel นะครับเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายคาเฟ่ร้านอาหารที่พัก
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่หมีจะอยู่กับเราตลอดทั้งรายการพาเราไปดู
ยินดีค่ะ <chuckles>
ทุกที่เลยเนาะ
ใช่ค่ะอือฮึ
ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาถึงเรื่องคาเฟ่ก่อนดีกว่าพี่หมีแนะนำหน่อยละกันว่ามีอะไรเด็ดๆน่ารับประทานบ้าง
ค่ะ อันนี้ เอ่อ เริ่มที่เครื่องดื่มนะคะ ก็เป็น Coconut Coffee ค่ะ เป็นส่วนผสมของมะพร้าว
อืม
แล้วก็กาแฟเอสเปรสโซ
ครับ
เข้มข้นนะคะ
อา ก็คือแต่ว่าจริงๆคือไม่ได้ใส่น้ำตาลอื่นๆเนาะก็จะเป็นแค่น้ำมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ น้ำมะพร้าวใช่ค่ะ
ที่เพิ่มเพิ่มความหวาน
ใช่
อา
เป็นธรรมชาตินะคะ
ครับผม
ค่ะเอ่อ ตัวนี้ก็เป็นลาเวนเดอร์ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ เอ่อ ให้ความรู้สึกสดชื่น เป็นพวกเบอร์รี่
อืม
น้ำไซรัป อะไรอย่างงี้นะคะ
ครับผม
ผสมโซดา
อา
ค่ะ
มาที่ขนมข้างหน้าบ้างครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นขนม Homemade เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเริ่มที่อันแรกเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
เครปค่ะ
อืม
นะคะ ก็จะเป็นเครปผลไม้ทานคู่กับเอ่อไอศกรีมโฮนะคะ homemade นะคะแต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่
ครับ อา ครับผมเพราะว่าไอ้ ครับ
ราสเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทานคู่กับวิปครีม
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น
เป็นวาฟเฟิลมะม่วงค่ะ
อ
อืม
ื ม
จะเป็นเอ่อมะม่วงสุกนะคะ แล้วก็ซอสมะม่วง
ครับ
ทานคู่กับไอศกรีมวานิลา
อา
แล้วก็เอ่อ
มีตัว Syrup ด้วย
ใช่ค่ะตัววิปครีมนะคะ
โอ้โฮ ครับผม
ค่ะ
ซึ่งที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ข้างหลังเป็นสระว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
จริง ๆ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้คือก็เป็นส่วนของ
ห้องเอ่อร้านอาหาร Street Bar ซึ่งเปิดให้บริการกับลูกค้าที่เอ่อมาแวะหาอะไรทานนะคะ
ครับ
ตอนมื้อเย็น มื้อกลางวันอะไรก็แล้วแต่
อา
ค่ะ
มีดูท่าจะเป็นดนตรีสดด้วย เดี๋ยวค่อย
อลังการมากค่ะ
อลังการมาก
นักร้องนักดนตรีที่มาเล่นที่นี่จะเห็นว่าเวทีใหญ่มากแล้วก็จอ
ครับ
แอล ซี ดี นี่คือชัดเจนมองจากถนนมานี่
เออ
แจ่มมากค่ะ
ยังไงใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่จอมเทียนนะครับ อย่าลืมนะครับแวะมาที่ Street Bar Cafe ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันครู่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูห้องอาหารกันต่อ
ค่ะ
Street Bar
ค่ะ Street Bar เฉยๆนี่แหละ ค่ะ
Street Bar เฉย ๆ เลยนะครับผม
<chuckles>
ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
เตรียมจัดแสดงอีกครั้งกับงานเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ บางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ สองพันยี่สิบสี่ ที่มูลนิธิบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่ เพื่อเนรมิตชิ้นงานศิลปะ สร้างสีสันบนพื้นที่ทางประวัติศาสตร์รอบกรุงเทพ เป็นเมืองศิลปะสู่สายตาชาวโลก ภายใต้แนวคิดรักษากายา โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผสานความร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนค่ะ
เราอยากจะให้มีการตระหนักรู้เรื่องของธรรมชาติเรื่องของสิ่งที่เราต้องคำนึงไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง แต่เราหันมามองธีมที่ชื่อว่ารักษากายาศิลปะสามารถที่จะ ดึงเอาความหมาย โจทย์เหล่านี้เนี่ยมามาให้เราได้ซึมซับแล้วก็รับรู้นะครับแล้วก็ได้ตระหนักรู้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับเราก็ได้มีการเปิดตัวศิลปินไปสิบกว่าคนนะครับที่ที่ โดดเด่นที่อาจจะเป็นที่รู้จักกันอย่างดีก็คือศิลปินหญิงชาวฝรั่งเศสก็คือหลุยส์บูร์จัวส์นะครับซึ่งเป็น ศิลปินระดับโลกนะครับอีกคนหนึ่งก็คือโจเซฟบอยส์นะครับเป็นศิลปินชาวเยอรมันนะครับซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญในเรื่องของการพูดถึงเรื่องของธรรมชาติจากฟิลิปปินส์นะครับแอกเนส อาเรลาโนนะครับเป็นศิลปินหญิงอีกคนหนึ่งที่ ทำงานสำคัญสำคัญ อย่างอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ ศิลปินไทยก็มีคุณดุษฎีคุณส้มนะครับคุณวิชุลดาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นศิลปินที่เราคัดเลือกมาในรอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีการประกาศอีก อีก สองสาม ครั้งด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นในรวมแล้วเนี่ยเราก็จะมีศิลปินประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ท่านเหมือนกับคราวก่อนๆถ้าเกิดอยากจะสนใจในเรื่องของการติดตามนะครับศึกษาได้ผ่านเว็บไซต์ บางกอกอาร์ตเบนเล่ ดอท คอม ได้ได้เลยครับเชิญชวนครับ
แบป สองพันยี่สิบสี่ ยังจัดโครงการ Open Call for Artists ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม เพื่อเปิดรับสมัครศิลปินรุ่นเยาว์และมืออาชีพจากทั่วโลก ส่งผลงานและพอร์ตโฟลิโอเพื่อพิจารณาเป็นศิลปินร่วมแสดงในเทศกาลครั้งนี้ด้วย โดยส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ หรือข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ บี เค เค อาร์ต เบียนนาเล่ ดอท คอม หรือโซเชียลมีเดีย แอท บี เค เค อาร์ต เบียนนาเล่ ค่ะ
หลังจากทานของหวานรองท้องกันไปหมดแล้วนะครับ บอกเลยว่าช่วงต่อไปนะครับ อาหารอร่อยๆรอคุณผู้ชมอยู่ จะเป็นอาหารประเภทอะไรนะครับ เจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับเรายังอยู่กับพี่หมีนะครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
อยู่ที่ร้านอาหาร Street Bar
ใช่ค่ะ
ที่ Street Bar นี่คือเปิดมาพร้อมกับตัวโรงแรมไหมครับพี่
เออเปิดที่หลังโรงแรมประมาณก็เท่ากับประมาณห้าปีได้ค่ะ
อืมเอาก็แต่ว่าแต่ก็ไม่ได้เปิดนานเอ่อไม่ได้เปิดช้ากว่ามากเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
มาครับงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงอาหารบ้างดีกว่าพี่หมี
ได้ค่ะ
มีอันไหนอยากจะแนะนำก่อนไหมครับพี่
เอ่อตัว แนะนำนะคะน้องบอมเป็นดาราเนาะเอ่อ <laughs> ก็คือไม่ทานหนักอะไรอย่างเงี้ยเวจ
ทำไมครับ อ๋อทานครับทาน <laughs> อ่า
อ๋อเหรอคะอ๋อ vegetarian สลัดค่ะนะคะเป็นพวก coral สลัด coral แล้วก็เอ่อผสมกับพวกผลไม้ค่ะเป็นส้มแมนดารินอะโวคาโด
อืม
เอ่อเมลอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โรยหน้าด้วยผงพาเมซาน
ครับ อ่า
ชีสอะนะคะเออแล้วก็ทานคู่กับน้ำสลัดซีอิ๊วงาขาว
ครับ อืมโหนี่คือเอาง่ายๆจานนี้นี่คือบอกเลยว่า healthy มากๆเห็นมีถั่วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีวอลนัทพวกวอลนัทด้วยค่ะ
ครับใครที่เป็นสาย healthy นะครับที่นี่ก็มีเหมือนกันมาที่ก๋วยเตี๋ยวบ้างดีกว่า
เอ่อเราใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลุงมา เนื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นนะคะ ใช้เป็นเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียค่ะ
อ่า
นะคะ ส่วนตัวเนื้อสดนะคะเราใช้เป็นเนื้อวากิวสไลด์บางๆ
ครับ อืม
ราดด้วยน้ำ
อืม ครับอ่า
นะน้ำด้วยก๋วยเตี๋ยวนะคะเอออันนี้จะไม่มีการลวกนะคะ
อ๋อ
จะราดด้วยน้ำมันจะสุก
ครับ เมื่อสักครู่นี้พี่หมีบอกว่าก๋วยเตี๋ยวลุงมา
ใช่ค่ะ
ลุงมาคือใครครับพี่
ลุงมาก็คือมารีนบีชเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อมารีนบีช
<laughs> เราเราเรียกว่าเป็นลุงมาค่ะ
อ๋อ ครับผมมาฝั่งของตะวันตกบ้างดีกว่าครับพี่หมี
ค่ะ ค่ะเอ่อตัวนี้จะทำจากในครัวเมนหลักเรานะคะเป็น
ครับ
เนื้อเหมือนกันค่ะ ตุ๋นด้วยน้ำเกรวี่นะคะ
อืมอ๋ออันนี้เป็นส่วนเนื้อส่วนไหนเหรอ
เนื้อน่องค่ะ น่องวัว
เนื้อน่องอ๋อน่องวัว
ค่ะเนื้อ
อ๋อเอามาตุ๋นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ารับประทานมากทานคู่กับซอสเกรวี่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือ
เบอร์เกอร์ค่ะ น้องบอมเห็นเอ่อรถ food truck ของเราไหมคะ จะขายพวกเบอร์เกอร์ทั้งหลายนะคะเอออันนี้เป็นบาร์บีคิวเบอร์เกอร์หมูค่ะ
ครับ อ่า ครับ
นะคะ
แต่ว่า food truck ที่อยู่ข้างหน้านี่คือจะเป็นอาหารประเภทอะไรครับพี่
เบอร์เกอร์ค่ะ
เบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ
sausage มีไหมครับ
ใช่มีค่ะ มี sausage
อ๋อก็จะเป็นเป็นฟาสต์ฟู้ดของทางตะวันตกไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในครัวหลักของเราเนี่ยนอกจากเมนูนี้มีเป็นเมนูอะไรอีกบ้างครับ
มีหลายเมนูมากค่ะ มีไก่อบมารีนที่เป็น signature ของเรานะคะ
อืม ครับ
แล้วก็พิซซ่าค่ะ
อ๋อมีพิซซ่าด้วย
พิซซ่าพิซซ่าหลายๆหน้าเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อใครที่สนใจอยากจะทานอาหารตะวันตกก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับก็คือร้านอาหารนะครับ Street Bar นะครับผมยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าพี่หมียังอยู่กับเราเบรกสุดท้าย
ค่ะ
เพราะยังขาดไม่ได้
ห้องพัก
ห้องพัก
อันแสนสบายมากเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าพี่หมี
จริงค่ะ
มีทั้งหมดกี่ห้องครับที่นี่
สามสิบห้าห้องค่ะ
สามสิบห้า ห้องนะครับได้ฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวทานอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูห้องพักของ Marine Beach Hotel กันครับเจอกันช่วงหน้าครับ
ดร.พัชชารักษ์ตกนิต ผู้บริหารบริษัท มังกี้ อี ที ผู้ผลิตรายการ The Diary และผู้จัดทำโครงการสานฝันผู้ยากไร้ในต่างจังหวัด สนับสนุนทุนสร้างบ้าน ร่วมกับกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ให้กับเด็กหญิงพิมวิภาแสงกล้า บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ เก้า ตำบลบางกระเจ็ด อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ตามโครงการซ่อมแซม ซ่อมสร้างบ้านให้นักเรียนที่มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมทั้งมอบพระบรมฉายาลักษณ์ ทุนการศึกษา และเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับครอบครัวของน้องพิมวิภา เพื่อดำรงชีพ และแก้ปัญหาความเดือดร้อนภายในครัวเรือน รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิต แก้ไขปัญหาทางสังคม ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ โดยมีพลตรีเอกอนันต์เหมบุตร ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะโดยการสร้างบ้านครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่งทีมชุดทหารช่างจิตอาสามาร่วมกันสร้างบ้านซ่อมแซม ร่วมกับจิตอาสาในพื้นที่ที่มาสนับสนุนอาหารน้ำดื่มให้แก่กำลังพลจิตอาสาจนทำให้โครงการประสบความสำเร็จค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับอาหารอร่อยน่ารับประทานมากเลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปดูห้องพักของที่นี่กันห้องพักของเขานะครับจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนรอชมช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับพี่หมียังอยู่กับเราอยู่
ค่ะ
หลังจากพาไปทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วนะครับพี่หมีบอกว่าเดี๋ยวจะพาเดินดูห้องพักของที่ Marine Beach Hotel กัน
ใช่ค่ะ
ต้องถามพี่หมีหน่อยแล้วกันครับว่าที่นี่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ที่นี่เปิดมาประมาณ หก ปีเข้าปีนี้นะคะ
อืมหกปีแล้ว
ค่ะ ค่ะเป็นโรงแรมเก่าเรามา renovate ใหม่ เป็นสไตล์เหมือนจีนนะคะ
อา อาจีนๆหน่อยเนาะ
อือฮึ จีน ๆ ออกจีนหน่อยค่ะค่ะ
ครับที่บอกว่าเป็นจีนหน่อยๆนี่คือมีอะไรบ้าง
เอ่อก็จะเห็นรูปหินที่ตรงหน้าลิฟต์ เดี๋ยวจะเห็นนะคะ เดี๋ยวน้องบ๊อบจะเห็น
อา
แล้วก็
ครับ
ตัวรูปปั้นต่าง ๆ หรือว่า เอ่อ ตัวตุ๊กตาที่ตกแต่ง อะไรอย่างเงี้ยตู้จีน
อะฮะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคอ๋อรูปไอ้นี่มีรูปปั้นหินข้างหน้าก็เป็นเหมือนจีนๆด้วย
ค่ะ ตรงหน้าตรงหน้าลิฟต์ก็มีใช่ค่ะ
อ๋อข้างๆเราก็มี
ใช่อือฮึ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ค่ะ
ครับผมอะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าตกแต่งเอ่อสไตล์การตกแต่งของ Marine Beach เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวให้พี่หมีพาขึ้นไปดูห้องพักกันครับไป
เชิญเลยค่ะ
ครับตามมาครับ นี่คือที่พี่หมีบอกใช่ไหมครับว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีเอ่อสไตล์การตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะเอ่อด้านนอกก็อาจจะคล้ายๆจีนนิดนึง
ครับ อ่า
แต่ด้านในก็จะเป็นเอ่อ boutique hotel
ครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องกันครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นห้อง Marine Bedroom Suite นะคะเป็นห้องที่รองจากห้องใหญ่สุดของเรา
ครับ อ๋อ
นะคะ ก็จะมีทั้งส่วนห้องนอน ห้องนั่งเล่นนะคะ
ครับ
มีโต๊ะทานกาแฟ และห้องนี้ก็จะมีเตาไมโครเวฟ
ห้องใหญ่มากพี่หมี
อันนี้เปิดเข้ามาเจอโซนนั่งเล่นก่อนนะคะอันนี้
ครับ เป็นเตียงนอนหนึ่งเตียงก็นอนได้
ถูกต้องค่ะเวลาที่มีเอ่อมาพร้อมกันสามท่านอะไรอย่างเงี้ยเอ่อแม่บ้านก็จะเสริมเตียงให้ตรงนี้หรือว่าขอเป็นเตียงล้อก็ได้นะคะเออ
ครับ อืม อ๋อ ครับออกเตียงรอก็ได้
ค่ะ
นี่แค่ส่วนห้องนั่งเล่นนะครับคุณผู้ชมไปไปห้องนอนตรงนู้นกันโอ้
ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เตียงนอนค่ะ
โอ้โห
เตียงนอนใหญ่
โอ้โห
พี่ต้องบอกน้องบอมว่าที่นี่ค่อนข้างว่าเรียกว่าเตียงดูดวิญญาณค่ะ
ยังไงครับ เตียงดูดวิญญาณ
<laughs> ลูกค้าเราหลาย ๆ ท่านที่มาเนี่ยนะคะ
ครับ
เออกว่าจะเช็คเอาท์คือขอเที่ยงหรือบางทีขอเที่ยงครึ่งได้ไหมคะ เพราะว่านอนสบาย
อ่าฮะ เตียงไซส์อะไรครับเนี่ย
King size ค่ะ
king size
King size หกฟุตค่ะ ลูกค้าจะถามหาว่าหมอนขายไหมคะ
อ่า
เออ
มันนิ่มๆแล้วก็แน่นๆในเวลาเดียวกันพี่หมีโอ้โห
แน่นใช่ค่ะค่ะ ให้หมอนเยอะด้วยค่ะ
ใช่
<laughs> ให้หมอนเยอะนะคะ
คนละสามใบไปเลยครับโอ้โหอลังการมากอ่ะยังไม่หมดห้องน้ำพี่หมีบอกว่ามีมีอ่างอาบน้ำ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ห้องทั่ว ๆ ไปของเราจะเป็นเอ่อโซนห้องน้ำจะเล็กนะคะ
ครับอืม
อันนี้จะกว้างขึ้นมาเยอะมากและที่เพิ่มก็คืออ่างอาบน้ำที่พี่เรียนคุณบอมไปนะคะ
ครับผม ใช่ครับโอ้โหมาอันนี้คือโซนห้องน้ำมีซิงค์สองอันฝั่ง
อืม
shower ฝั่งห้องน้ำแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นอ่างอาบน้ำนี่คุณผู้ชมเราก็มานั่งบนโซฟานะครับที่แน่นมากๆคือเหมือนเตียงเลยพี่หมี
อ่างอาบน้ำ ถูกต้องค่ะ
ใช่อ่ะแต่ต้องบอกครับคุณผู้ชมครับว่าโซฟาที่นี่ดูแบบคือนอนก็หลับพี่หมี
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ดูแล้วเป็นแบบโซฟาที่จริงๆถ้ามีลูกนะครับก็นอนกอดกันตรงนี้ได้เลยนะ
ถูกถูกค่ะเพราะมันกว้างมากกว้างมากค่ะ
อืมใหญ่มาก ครับ
สามารถทำเป็นเตียงเสริมตรงเนี้ยอืม
อืม ครับและที่สำคัญนะครับในห้องนี้คุณจะได้วิวสองวิวด้วยกันวิวที่หนึ่งคือตรงที่เราไปคาเฟ่กันมาเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ตรงนู้นจะเห็นเป็น
จะเห็นสระน้ำก็เห็นร้านอาหารนะคะคือเรามองจากข้างบนหรือว่าเอ่อกลางคืนจะมีดนตรีสดก็ฟังอ่ะชะโงกหน้าออกไปดูหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมแต่ว่านี่เป็นเพียงแค่ห้องแรกที่มีที่พี่หมีพามาเดินดูเนาะ
ใช่ค่ะ
มีอีกหนึ่งห้อง
มีอีกหนึ่งห้องที่จะแนะนำนะคะ
ชื่อห้องว่า
ชื่อห้องสตูดิโอมารีนสวีทค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันเลยครับไปครับ
ค่ะ เชิญคุณบอมค่ะ อันนี้เป็นห้องใหญ่สุดของโรงแรมนะคะ
ครับผม ครับอ๋อ
มาถึงอลังการมากไหมคะ เชิญเลยค่ะ อันนี้
ในนี้มีกี่ห้องนอนพี่หมี
มีสองห้องนอนค่ะสองห้องนอนนะคะ
สองห้องนอน โอ้โห
ก็ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นใหญ่มาก ห้องนี้พักได้สี่ท่าน
ครับผม
นะคะสี่ท่าน
ห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองเนาะ
ค่ะ เดินเข้ามาเราก็จะเจอเตียงนอนใหญ่นะคะ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
โอ้โห แล้ววิวคือติดทะเลเลยพี่หมี
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีห้องเดียวใช่ไหมครับแบบนี้
จะอยู่ที่ชั้นสามชั้นสี่มีห้องเดียว
ชั้นสามชั้นสี่อย่างละห้อง
อย่างละห้องชั้นละห้องค่ะ
แปลว่ามีสองห้องเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะมีอ่างอาบน้ำให้ตรงนี้เลย ซึ่งถ้าคู่ก็เปิดจะเปิดก็ได้ค่ะ
ครับ ยังไง
หรือว่าไม่งั้นปิด
อ่า
สไลด์ได้นะคะ
โอ้โห แต่ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆค่ะ
ขนาดเท่าไหร่พี่หมีทั้งหมดนะครับ
โอ้น่าจะเกือบร้อยนะคะ
เกือบร้อย
ค่ะ น่าจะเกือบร้อย
ผมว่าต้องเป็นร้อยอะครับ
ค่ะ
ใหญ่มาก อ่ะ ซึ่งห้องนั่งเล่นให้มาสองโซฟาใหญ่แล้วก็เก้าอี้อีกสองตัว
ใช่ค่ะ
นี่เหมือน
เผื่อ นอนดูหนังห้องนี้จะเป็น home theater นะคะ
ครับ
home theater แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟ นั่งจะนั่งล้อม คนหนึ่งอยากนอน
ครับ
แล้วก็นั่ง
อยากนอน
คนหนึ่งก็ขอนอนตรงนี้ได้ค่ะ ตรงห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องเล็กสุดของเราอะนะคะแต่ว่านอนได้สองท่านเป็นเตียงคู่
ครับ
มีห้องน้ำห้องสุขาอยู่ทางด้านนี้เหมือนกัน
อืม อา อ๋อ ห้องนี้จะไม่มี
อืม
เอ่ออ่าง
อ่าง ไม่มีอ่างค่ะ
ห้องนี้ไม่มีอ่างนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มาด้วยกันก็ขอไปใช้บริการห้องนั้นได้
ใช่ค่ะใช่
โอ้โฮ อุ๊ย เจ๋งมาก นี่ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่หมีบอกเลยว่าพาเรานะครับ ตั้งแต่ต้นรายการจนปิดรายการเลย
ยินดีต้อนรับ The Diary ปีที่ สิบห้า มากค่ะ
ขอบคุณพี่หมีมากครับ แต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมดูรายการต้องอยากจะมาที่นี่บ้างแล้วครับพี่หมี
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อของโรงแรมนะคะ ก็ Facebook Marine Beach Hotel ค่ะ เอ่อ แล้วก็ ไลน์ Official ของโรงแรมนะคะ ชื่อ Marine Beach Hotel เหมือนกันค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เก้า สอง ถึง สาม ค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ใครที่มาเที่ยวที่หาดจอมเทียน
ใช่ค่ะ
เนาะมีที่พักที่อลังการแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่นะครับ ยังไงวันนี้นะครับบอมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หมีมากๆ ที่อยู่กับเรานะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นรายการจนปิดรายการเลย ขอบคุณพี่หมีมากเลยคร
ยินัดีค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ครับ และเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน คอตโต้ อิฐมวลเบาคิวคอน และขนมอบกรอบโฮมี่ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราสองคนนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย คอตโต้